เขมรวันนี้คุณไม่มีสิทธิ์ที่จะลืมตาอ้าปากอะไรได้อีกเลย และล่าสุดนะครับนายฮุนเซนได้ส่งรัฐมนตรีว่าการกระทรวงต่างประเทศของเขมร ต่อสายตรงไปที่ปักกิ่งเพื่อจะขอให้จีนได้เข้ามายุติบทบาทของไทยในในเร็วๆนี้ ซึ่งทีแรกเขาก็ไม่ได้คิดอะไรแล้วเขมรก็ไม่คิด อะไรต่างจากเรามากนักหลังจากหลีจงอี้เข้ามาในเมืองไทย เขมรรู้ทันทีเลยว่าวันนี้ถึงจุดจบของพวกเราแล้วถ้าหลีจงอี้ไม่มา มันยังไม่เกิดอะไรมากมายแต่ถ้าหลีจงอี้มาแล้วทุกอย่างต้องจบ โดยเฉพาะอย่างยิ่งไอ้พวกจีนทุนเทาทั้งหลายแม่งรู้ตัวทันทีเลยว่าพวกเราอยู่เขมรต่อไปก็ตายแน่ๆ เพราะข่าวที่แล้วเนี่ยนะครับ หลีจงอี้มาเหยียบแผ่นดินไทยเนี่ยนะครับเพราะตอนเกิดศึกปัญหาของว้าแดง แล้วหลีจงอี้มาเหยียบแผ่นดินไทยป๊บแม่งกวาดแถวแถวเมียวดีชเวโกโกแม่งกวาดจับคนต้อนคนมาร่วมพันหนึ่งอะ จีนเทานี่แม่งห้าหกร้อยคน สุดท้ายถูกส่งเครื่องบินไปประหารชีวิตที่จีนหมด รวมถึงชี้ตัวไปชี้ตัวมาปรากฏว่ายังไงครับไปเจอตระกูลไป ตระกูลไปรู้ตัวหนีแทบไม่ทันสุดท้ายจับได้สิบเอ็ดคน มีทั้งผู้ชายมีทั้งผู้หญิงมีทั้งคนแก่ ศาลจีนตัดสินประหารชีวิตแล้วตัดสินศาลเดียวไม่มีสิทธิ์อุทธรณ์ ทุกวันนี้ตระกูลไปตายเกลี้ยงแล้วครับไอ้พวกที่หนีได้ก็หนีไปไอ้พวกที่หนีไม่ได้ก็เข้าแท่นประหาร จบ และไอ้ call center ที่ไปทำหน้าที่อยู่ในพม่า ถูกจับประหารเรียงตัวรายวัน วันละห้าสิบวันละร้อยวันละห้าสิบวันละร้อยตอนนี้ตายหาเกลี้ยงไปแล้วครับ ไอ้ที่ถูกควบคุมตัวขึ้นรถบัสและเดินทางขึ้นเครื่องบินและบินกลับจีนนั่นน่ะปัจจุบันนี้ตายเกลี้ยง ทีนี้ก็เหลือแต่ที่เขมรอย่างเดียว ฉะนั้นเขมรเนี่ยตอนแรกก็เริ่มไว้ใจกะว่าฮุนเซนยังไงก็เคลียร์กับจีนได้ ฮุนเซนมันก็มั่นใจว่าจีนลงทุนกับกูเนี่ยสามสี่พันบริษัทอยู่ในเมืองจีนไปอยู่ในเมืองเขมร และไอ้สามสี่พันบริษัทนั้นเนี่ยนะครับเป็นบริษัทจีนขาวทั้งนั้นสุดท้ายรัฐบาลเรียกกลับทยอยกลับทยอยกลับโรงงานก็เจ๊งกันเป็นแถว แล้ววันนี้ฮุนเซนจะพูดยังไงกับจีนต่อ ถามว่าวันนี้ที่เขาต้องดูแลเขมรอยู่ทุกวันนี้เนี่ยเพราะว่าทางรถไฟ เขาไม่ได้ดูเกี่ยวกับฮุนเซนนะเขาดูผลประโยชน์ของเขาว่าทางรถไฟเขาเนี่ยสร้างเสร็จเกือบจะร้อยเปอร์เซ็นต์แล้ว และที่สำคัญที่สุด ถ้าเกิดว่าสมมุติว่าเขารักษาเขมรไว้ได้ อเมริกาก็จะเข้ามาลำบาก เขายังไม่ได้มองไทยอะไรมากมาย แต่เขาก็ไม่ได้มองไทยเป็นศัตรู เขายังมองว่าไทยเนี่ยยังทำประโยชน์ให้กับจีนได้ แล้วเราเองก็ทำรถไฟฟ้าความเร็วสูงก็ใกล้จะเสร็จแล้ว สุดท้ายสถานีต้นทางและสถานีปลายทาง มันก็คือจังหวัดหนองคาย ทีนี้จีนสามารถจะกระจายสินค้าออกไปได้ทุกสารทิศเลยทีนี้ สบายเลย และจีนก็จะกลายเป็นมหาอำนาจทางเศรษฐกิจรวมถึงการทหารด้วยภัยกว่าฉะนั้นเขาจะมองว่าประเทศไหนที่เป็นภัยกับเขาเขาก็จะกันเอาไว้ จีนเนี่ยเขาไม่ได้ไม่ได้พิศวาสอะไรกับเขมรนะครับแต่ว่าเขาไปลงทุนไว้ในนั้นเยอะ เขาก็ต้องเก็บเกี่ยวผลประโยชน์ตรงนั้นแต่ถ้าถามว่าถ้าจีนยังโอเคอยู่กับฮุนเซนเนี่ยเหมือนกับสมัยก่อนเนี่ยป่านนี้เราไม่ได้ยิงกันแบบนี้นะ เราไม่ได้ยิงกันแบบนี้นะ ฮุนจีนเนี่ยจะต้องออกมาขวางเลยนะครับ แต่รอบนี้มันไม่ใช่ไง วันนี้นายฮุนเซนพยายามที่จะออกนอกสายสิญจน์ หลังจากที่สีจิ้นผิงไปเดินเดินทางไปเยี่ยมที่เขมร ได้ทำตกลงทำสัญญากันขุดเหมืองแร่ทองคำเขมรยาวหนึ่งร้อยเจ็ดสิบปี และที่สำคัญตรงเกาะกงที่เราไปทิ้งระเบิดตรงนั้นที่ว่าทหารบอกเราไม่เราไม่ยึดเราไม่ยึดเนี่ยเราแค่ป้องกันภัยทางทะเลนะความจริงมันยึดไม่ได้เพราะตรงนั้นมันเป็นเขตพื้นที่ที่จีนได้ไปทำสัญญาเอาไว้ยาวถึงหนึ่งร้อยห้าสิบปีในการเก็บเกี่ยวผลประโยชน์ ไอ้เขื่อนที่มันยื่นออกมาเป็นเส้นตรงๆยาวๆที่มันจะกระทบต่อภูมิรัฐศาสตร์ตรงนั้นเนี่ย ไอ้ตรงนั้นเราก็ทำลายไม่ได้ด้วย เพราะตรงนั้นมันเป็นเขตพื้นที่ของจีนเขาไปดูแลอยู่ ฉะนั้นสิ่งเดียวที่เราจะทำได้ก็คือต้องคุยกับจีน ยามจังหวะที่จีนมาขอเราเนี่ยเราก็ต้องขอกลับเขาว่าไอ้สีไอ้ไอ้ไอ้เขื่อนตรงนั้นที่อ้างว่ากันคลื่นกันลมกันน้ำอะไรนั่นน่ะไอ้ตรงนั้นน่ะ มันถูกสร้างขึ้นมาใหม่ซึ่งเราจะไม่นับเอาตรงนั้นเป็นจุด จุดวัด แต่เราจะใช้หลักหมุดที่เจ็ดสิบสามของเดิมเนี่ยเป็นตัววัด ซึ่งผมว่าบอกตรงๆผมก็มองว่าจีนไม่มีปัญหา ถ้าเกิดสมมติจีนมีปัญหาเวียดนามมันจะสร้างถนนมาได้ไหมล่ะมันก็สร้างไม่ได้ เพราะพื้นที่หนึ่งในจำนวนนั้นตรงเกาะกงก็เป็นหนึ่งในจำนวนพื้นที่ที่มันเข้าร่วมเลยครับ เข้าร่วมโครงการ ซี แอล วี นะครับ เริ่มเริ่มที่จะเป็นโครงการ ซี แอล วี แต่สี่จังหวัดตอนบนตอนนี้ที่ที่เวียดนามดูแลอยู่เนี่ย เขาทำแล้ว แล้วเส้นทางนั้นหนึ่งในจำนวนนั้นจะโดนแดกพ่วงต่อไปก็คือคลองฟูนันเตโช คลองฟูนันเตโชอาจจะต้องถูกปิดทิ้ง เพื่อไม่ให้น้ำเนี่ยถูกต้อนเข้าไปในเขมร นี่แหละครับ คือสิ่งที่จีนเขาวางหมากกันเอาไว้แล้วเวียดนามก็รู้ด้วยสปปก็รู้ก็รู้เพราะสปปยังไงก็โดนทั้งประเทศไปแล้วสปปนี่โดน ซี แอล วี ทั้งประเทศไปแล้วเหลือเหลือไทยอย่างเดียวที่ไม่ได้เกี่ยวข้องกับเขา แล้ววันนี้ไอ้เขื่อนตรงนั้นเนี่ยเราต้องคุยกับจีน นะครับ แม้กระทั่งสื่อเกาหลีเองก็ยังพูดเลยว่าประเทศไทยเนี่ย นึกไม่ถึงว่าประเทศไทยจะกล้าขนาดนี้ เพราะว่าเขามองว่ายังไงมันก็ของจีนน่ะคือทุนเทาจีนมันก็คือจีนน่ะ แต่หารู้ไหมว่าหลีจงอี้มาเหยียบตรงนี้เนี่ยไอ้เขมรมันถึงกลัวไง มันถึงกลัว เพราะหลีจงอี้คือมือปราบสแกมเมอร์ในจีน ส่วนประเทศไทยก็มีมือปราบสแกมเมอร์เหมือนกันก็คือใครครับรังสิมันต์โรม รังสิมันต์โรมนี่ผมต้องยกให้เขาเลยนะเรื่องนี้เนี่ยเพราะเป็นผลงานของเขาจริงๆถึงแม้ว่าเราจะไม่ชอบเขาเราจะไม่ชอบพรรคเขาแต่ว่าผลงานของเขาก็โดดเด่นชี้ให้เห็นในการทำลายความมั่นคงของประเทศ ไอ้คนที่โดนประหารกันไปเป็นพันเป็นร้อยเป็นพันคนนั่นแหละ ก็มาจากรังสีมันโรมเนี่ยเป็นคนไปเปิดก่อนแล้วหลีจงอี้ถึงเข้ามา ก็ถือโอกาสเลยแต่เสียดายจังหวะเวลานั้นทำไมรัฐบาลจีนถึงไม่เชิญรังสีมันโรมไปคุยด้วยกับเชิญแต่อุ้งอิง ผมมาเสียดายจริงๆเลย ถ้าตอนนั้นหลีจงอี้นะลากตัวรังสีมันโรมไปคุยด้วยนะนั่งข้างๆกับอุ้งอิงนะกูว่าอิงไม่ได้พูดแล้วอิงนั่งน้ำลายยืดเลยว่าฟังรังสีมันโรมพูดสมันเลย จริงไหมครับ นั่นนะคือส่วนสำคัญที่เราที่เราพลาดไปที่หลีจงอี้ก็พลาดไป แต่วันนี้เนี่ยกลับมาใหม่อีกทีหนึ่งผมบอกตรงๆนะครับสแกมเมอร์เนี่ยกับ call center ในเขมรจบหมด จีนอาจจะสนับสนุนเราให้ไปทำลายซะจีนจะไม่ออกตัวแต่จะยืมมือเรา ในขณะที่ยืมมือเราเราอาจจะต้องคุยเรื่องผลประโยชน์และโดยเฉพาะอย่างยิ่งเรื่องของว้าแดง แต่ตอนนี้ว้าแดงก็เงียบๆไปเหมือนกับเขาอยู่ในสายสิญจน์ว้าแดงเป็นเด็กน่ารักนะฮะ จีนสั่งทำก็ทำสั่งไม่ทำแม่งก็ไม่ทำเลย แม่งนิ่งอย่างเดียวแล้วจริงๆถ้าลบกันจริงๆว้าแดงเนี่ยอันตรายกว่ายิ่งเขมรอีก อันตรายกว่าอีก ขนาดพม่าเนี่ยนะครับยังไม่อยากยุ่งนะคุณคิดดูกันแล้วกันนะไม่อยากเอาเลยอ่ะว้าแดงอ่ะ จริงๆถ้าตัดแบ่งแผ่นดินกันได้มันคงจะตัดให้ไปแล้วอ่ะแต่ของเราเนี่ยกับเขมรเนี่ยมันยังไม่น่ากลัว อาวุธที่เราเห็นของว้าแดงมันอาจจะเป็นส่วนหนึ่งที่เขามาโชว์แต่ของจริงเขาอาจจะเก็บเอาไว้ คือนิสัยคนจีนเป็นนิสัยที่ไม่ขี้ไม่ขี้โอไม่อีโก้ แต่บทข่าวที่มันจะล่อจริงๆขึ้นมานี่เราไม่รู้เลยว่ามันจะรบกับเราด้วยอะไร และมันอยู่จนเนินเนินสูงด้วยเขาคอม้าเนี่ยนะครับบ้านหนองหลวงเนี่ยเป็นเนินสูงขึ้นไปเป็นกิโลนู่นนะ นะครับเราสู้เขาไม่ได้แต่ของเขาเนี่ยเติมกำลังมาเรื่อยๆก็คือทางขึ้นเขาแบบเนี้ย แต่ทางขึ้นของเราขึ้นแบบเนี้ย มันขึ้นลำบากอะนะครับขึ้นลงลำบาก ดังนั้นวิธีการที่จะต่อสู้กับว้าแดงก็คือต้องคุยกับจีนอยากจะประท้วงก็ประท้วงไปอยากจะทำอะไรก็ทำไปวันนี้ถ้าว้าแดงไม่เป็นภัยกับเราก็ปล่อยเขาไปแต่เราต้องไม่ลืมว่าตรงหนองหลวงนั้นเขาลุกล้ำอธิปไตยเรามาสองกิโล จากนั้นมาเนี่ยนะครับนายฮุนเซนก็พยายามจะสร้างตัวเองให้เป็นสมเด็จพ่อโดยการไปขู่นายศรีหนุว่าถ้ามึงไม่ประกาศให้กูเป็นสมเด็จเมื่อไหร่มึงพังทันทีวันที่มีการชนะการเลือกตั้งครั้งแรกนะศรีศรีหนุเป็นกษัตริย์และก็ยังจะมาเล่นการเมืองอีกคือศรีหนุที่แม่งชิบหายวันนี้ก็เพราะอะไรครับก็เพราะแม่งโลภแม่งเป็นกษัตริย์เสร็จแม่งยังจะมาเล่นการเมืองจะเป็นนายกรัฐมนตรีอีกตำแหน่งหนึ่งไอ้ฮุนเซนมันแพ้การเลือกตั้งมันก็เลยบอกว่ามึงอยากเป็นนักใช่ไหมนายกอะถ้ามึงอยากเป็นนะเดี๋ยวกูจัดให้เท่านั้นเองอะไอ้ศรีหนุก็ถามว่าจัดอะไรเหรอพี่ก็เนี่ยรถถังเนี่ยเขมรแดงเนี่ยพวกกูอยู่เต็มไปหมดเลยมึงจะเอาไหมถ้ามึงไม่อยากเดือดร้อนมึงไปนั่งเป็นกษัตริย์ตรงนี้กูเองสุดท้ายศรีหนุแม่งยอมพอยอมเสร็จเท่านั้นความมั่นคงของฮุนเซนยังไม่จบตรงนี้ เขาเรียกว่าตอกเสาเข็มยังไม่แน่นก็เลยบุกไปวางหาศรีหนุบอกมึงช่วยแต่งตั้งยศกูหน่อย ให้กูเป็นสมเด็จให้พอเท่าๆกับพวกมึงอ่ะมึงก็เป็นสมเด็จศรีหนุกูก็เป็นสมเด็จเตโช ปรากฏว่าศรีหนุทีแรกท่าทีจะไม่ยอมพอไม่ยอมปุ๊บก็มีข่าวว่ารถถังสตาร์ทกลิ่นน้ำมันเครื่องออกมาเต็มถนน ไอ้ศรีหนุเลยต้องประกาศรับนายฮุนเซนเป็นลูกบุญธรรม รับนายฮุนเซนเป็นลูกบุญธรรมแล้วถึงจะประกาศว่าคนอย่างนายฮุนเซนนี่เป็นคนพาประเทศพ้นภัย เป็นคนที่เอาสันติภาพกลับคืนสู่เขมรข้าพเจ้าจึงแต่งตั้งให้นายฮุนเซนมีสถานะเป็นสมเด็จ เป็นสมเด็จ และเป็นลูกบุญธรรมของศรีหนุด้วย เพราะจะตั้งเป็นจะตั้งฮุนเซนเป็นสมเด็จไม่ได้ถ้าไม่มีเชื้อก็เลยต้องอ่ะงั้นมาเป็นลูกบุญธรรมกูก่อนและเดี๋ยวกูค่อยตั้งให้มึงไอ้ฮุนเซนนั่งกินเหล้าขาวอยู่ในบ้านหัวเราะฟันแทบหลุดนี่คือที่มาที่ไปของไอ้ฮุนเซน มีหลายกระแสข่าวบอกว่าเกาะฟูกัว มันเป็นของเวียดนามโดยกฎหมายทะเล ความจริงมันไม่ใช่ครับ ความจริงเกาะฟูกัวอยู่ติดกับประเทศเขมรเลย ห่างกันอยู่แค่ห้ากิโลมันจะเป็นไปได้ยังไงกฎหมายทะเลเดี๋ยวผมจะเล่าเรื่องสิ่งเรื่องฟิลิปปินส์กับอินโดให้ฟัง ไอ้เกาะฟูกัวเนี่ยไอ้ฮุนเซนนี่แหละครับไอ้เกาะฟูกัวเนี่ยมันเป็นคนเซ็นยกให้เวียดนามตอนที่เวียดนามเนี่ยกลับออกไปแล้ว แล้วการกลับออกไปของเวียดนามไม่ใช่กลับเพราะเขาอยากกลับนะครับ เวียดนามจะแดกเขมรแต่เผอิญ เราเนี่ยนะครับไปช่วยเขมรน่ะไล่เวียดนามกลับ ทหารไทยต้องเอาชีวิตไปทิ้งอยู่ในประเทศเขมร หลายร้อยคน ก็คือหน่วยที่ไปก็คือหน่วยแปดสามแปดนี่แหละครับ ที่ไปช่วยรบกับเขมรจนกระทั่ง เวียดนามถอยออกไปแล้วเวียดนามก็ยังไม่เลิกนะครับเขาจ่อกำลังจะเข้ามาอีกไอฮุนเซนตอนนั้นก็เลยไปคุยกับสมไอกับไอ กับใครครับไอเฮงสำลิน ซึ่งเฮงสำลินเราก็รู้อยู่ว่าไอเฮงสำลินเนี่ยมันเป็นคอมมิวนิสต์ฝ่ายโซเวียตซึ่ง อุดมการณ์ตรงกับเวียดนามเขาก็เลี้ยงไว้แต่ไอฮุนเซนมันเป็นคอมมิวนิสต์แบบจีน มันเป็นคอมมิวนิสต์จีนนะครับมันถึงพึ่งจีนมาตลอดไงมันถึงชอบจีนมาตลอดไงเพราะจีนรวยมีเงินพร้อมจะลงทุน วันนี้ผมถึงบอกว่าหลังจากที่นายฮุนเซนเนี่ยนะครับผลักดัน ร่วมกับเราเนี่ยผลักดันเวียดนามออกไป แล้วจะจัดให้มีการเลือกตั้งไอ้ฮุนเซนก็รู้ตัวว่าถ้ากูโดนเนี่ยถ้าเลือกตั้งยังไงกูก็แพ้ เพราะกูเป็นคนเอาเวียดนามมาไล่ฆ่าคนเขมร ดังนั้นจึงให้เวียดนามตั้งรัฐบาลชั่วคราวขึ้นมาโดยนายฮุนเซนเป็นรัฐมนตรีว่าการกระทรวงต่างประเทศ คือพูดง่ายๆก็พร้อมจะหนีเอาง่ายๆแล้วก็เลยยกเกาะฟูกัวให้เขมรให้เวียดนามไปแม่งจบอยู่ตรงนั้นเลยแล้วพอได้เกาะฟูกัวมาเวียดนามเขาก็ไม่ทำอะไรนะเขาก็ปล่อยร้างอยู่อย่างนั้นแหละ ปล่อยร้างเหมือนกับปราสาทพระวิหารพอมันได้ไปมันก็ทิ้งร้างอยู่อย่างนั้นแหละจนกระทั่งตอนหลังเนี่ยนะครับวิไอ้เขมรเนี่ยจะไปทวงเกาะฟูกัวคืน จะไปทวงคืนคนเขมรเรียกร้องให้ฮุนเซนไปทวงคืน ไอ้ฮุนเซนแม่งเสือกไปมานอกจากจะไม่ทวงคืนแล้วยังไปแนะนำเวียดนามบอกพี่จะทำอะไรพี่ก็รีบๆทำเลยเชื่อผมแล้วเดี๋ยวผมแม่งบังคับให้ผมมาทวงคืนพี่ เวียดนามก็เลยไปเอารูปปั้นขนาดใหญ่ นะครับรูปปั้นของประธานาธิบดีของเวียดนามเนี่ย ชื่อด็อกเงียงงงหรืออะไรกูก็ไม่รู้นะเอาไปตั้งไว้ที่เกาะฟูกัวแสดงสัญลักษณ์ความเป็นเจ้าของทันทีจากนั้นมาเขมรก็ใบ้แดกเลยและเวียดนามมีการพัฒนาเกาะฟูกัวจนกระทั่งเป็นแหล่งท่องเที่ยวพูดง่ายๆว่าติดอันดับต้นๆในอาเซียน ในเอเชียเลยไม่ใช่อาเซียนเลยในเอเชียเลยอะนะครับพอเสร็จเรียบร้อยความฝันของคนเขมรก็หมดไป แล้ว ก่อนที่เราจะรบกันนี่นะครับ ไอ้คนเขมรเนี่ยแม่งก็บ้าบอคอแตกไปตะโกนเรียกร้องให้นายฮุนมาเน็ตไปยึดโฮจิมินห์ ไปบอกว่าโฮจิมินห์เคยเป็นของเขมรฉะนั้นไอ้พวกที่อยู่ในโฮจิมินห์เวียดนามทั้งหลายมึงต้องออกไปให้หมด เวียดนามแม่งโกรธชิบหายคนอย่างมึงมีประเทศให้อยู่ซุกหัวนอนก็บุญไตหาและเสือกจะมาไล่กูอีก เขาก็เลยด่าด่ารัฐบาลเวียดนามว่าเนี่ยเป็นเพราะเราไปปล่อยให้เขมรเนี่ยมันปีกกล้าขาแข็งแล้ววันนี้มันจะมาไล่พวกเราเวียดนามก็เลยออกประกาศเลยนะครับว่า เขตพื้นที่บริเวณนี้ ห้ามให้มีคนเขมรเข้ามาแต่ในพื้นที่ตรงข้ามของของเรามีคนเวียดนามไปอยู่ได้นั่นคือฝั่งเขมรตอนที่ติดกับทะเล ไปสร้างศาลเจ้าไปทำโรงเจไอเทศกาลไหว้ตรุษจีนที่คนเขมรเลียนแบบก็มาจากตรงนี้แหละ มันไปเห็นศาลเจ้าเขาไหว้ตรุษจีนก็จะไหว้บ้างเขาไหว้หัวหมูเขมรแม่งก็เอาหัวหมามาไหว้ เขาเอาเงาะกระป๋องแม่งเอาลูกเหี้ยเชื่อมน้ำตาลแล้วก็มาไหว้ถ้าเป็นเจ้าจีนอยู่ตรงนั้นก็อดแดกแล้วมึงแดกไม่เป็น มึงแดกของแบบนี้ไม่เป็นเพราะเวียดนามกับจีนกับคนไทยเชื้อสายจีนมันไหว้คล้ายๆกัน นี่คือสิ่งที่อะไรครับสิ่งที่ฮุนเซนเนี่ยมันพูดไม่ออกกับเวียดนามพูดไม่ออกเลย เพราะถ้าเกิดพูดมาปุ๊บเวียดนามแม่งลื้อขึ้นมาเป็นเรื่อง รู้ไหมครับว่าพ่อจริงๆของไอ้ฮุนเซนเนี่ยจริงๆแล้วเป็นคนเวียดนามฮะ ผมเคยเห็นคลิปวิดีโอหน้าพ่อมันนะหน้าพ่อมันก็ออกแนวจีนๆขาวๆนะแต่ไม่รู้ว่าไอ้ฮุนเซนมันออกมาแล้วดำๆฟันเหยินๆแล้วมันมันลูกใครก็ไม่รู้ พ่อมันอาจจะมีเมียน้อยมีเมียหลายๆคนเนี่ยเผอิญไอ้นี่ออกมาเป็นไงเสือกดวงแม่งไงดวงดีกันได้เป็นผู้นำประเทศนะครับแล้ววันนี้ถึงคราวที่ต้องอะไรฮะถึงคราวที่ต้องไล่ผู้นำมัน ปรากฏว่ามันก็มีความชาญฉลาดมันเอาคนกลุ่มคนกลุ่มนี้ ที่จ้องจะไล่กูออกจาก การเป็นผู้นำเขมรเนี่ยแม่งกลายเป็นว่าลากมาสนับสนุนกูซะอย่างนั้นนะ นะครับอาเซียนนี่ตกตะลึงเลยงงเลยบอกเอ้าไอ้หนังมันกลับตาลปัตรกันอย่างนี้วะไหนว่าจะมาไล่ฮุนเซนนะตอนนี้เสือกไปเสือกไปสนับสนุนไอ้ฮุนเซน แต่สิ่งที่ทำมาทั้งหมดทั้งปวงนี่นะครับ ทำแล้วก็สูญเปล่าวันนี้ทั่วโลกเขาจับตามองเราเขาไม่ได้มองเราว่าไปถล่มเขมรนู่นนี่นั่นนะ แต่ทั่วโลกเขามองเราว่าเราเนี่ย เสือกเข้าไปจะจัดการปัญหาของคนทั้งโลกนั่นคือการถล่มสแกมเมอร์แล้วก็ถล่มคอลเซ็นเตอร์นะครับนั่นแหละครับ เขามองอย่างนั้นวันนี้ประเทศไทยเลยได้เปรียบ ประเทศไทยเลยได้เปรียบในการเปิดยุทธการปราบคอลเซ็นเตอร์แล้วก็แฝงนะครับไปทิ้งระเบิดกับไอ้ตรงจุดที่มันเป็นเขาเรียกว่า จุดสำคัญทางยุทธศาสตร์หลายๆจุดแล้ววันนี้เองสามห้าศูนย์ก็โดนยึดไปเรียบร้อยแล้วมนุษย์รูหลุดออกจากรูหมด มนุษย์รูออกจากรูหมดตอนนี้เราสถาปเราจ่อเอาธงชาติขึ้นไปปักแล้วแต่ทีนี้เนี่ยที่ยังยังเคลียร์ไม่เบ็ดเสร็จเด็ดขาดก็เพราะว่าอะไรครับก็เพราะว่ามันยังมีกับระเบิดอยู่ซึ่งวันนี้เนี่ยทหารไทยเนี่ย ไม่บูมบามเหมือนคราวที่แล้วที่เดินเดินแล้วไปเหยียบเดินเดินแล้วไปเหยียบวันนี้เรารู้แล้วว่าก่อนมันจะจากไปมันทิ้งของขวัญไว้ให้เรา มันทิ้งกับระเบิดเอาไว้ให้เรา